น้องน้องตินพาสาวๆทั้งนั้นเลยอ่ะ น้อง น้องตูนพาสาวๆทั้งนั้นเลยปะ
ที่นี่สถานีรถไฟกระบี่ ท่านผู้โดยสารที่ต้องการเดินทางไปกรุงเทพ กรุณาซื้อตั๋วก่อนออกเดินทางนะครับ โอ้โหตอนนี้คนขับรถจักรพาสาวสาวเต็มเลยนะครับ โอ้โห น้องเตชิตพาสาวสาวเต็มรถเต็มขบวนเลยนะครับโอ้โหคนขับหล่อจังเลยตูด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 จึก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  อ่า น้องตุนครับ